สวัสดีครับ PicsArt นะครับผม วันนี้จะมาลองทำภาพรถวิ่งนะครับ แกะสูตรมาจาก Photoshop เลยนะฮะ อันนี้ค่อนข้างยากนะครับ ผมมานั่งลองทำดูนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ตอนแรกไปเปิดรูปรถมานะครับ รถที่มันอยู่นิ่งๆนะฮะ นี่ครับ รถที่มันอยู่นิ่งๆ ทำไงแต่ทีนี้ เราต้องทำให้มันเป็นสติกเกอร์ก่อนครับ โดยการที่เอาเฉพาะส่วนของล้อนะครับ เพราะว่าจะทำให้ล้อมันเป็นมันหมุนนะฮะ เราก็มาที่นี่ครับ เครื่องมือแล้วก็ ตัดรูปฟรีนะฮะ แล้วก็ระบาย เฉพาะส่วนล้อนะครับ ระบายเกินได้ฮะ เดี๋ยวค่อยมาลบ ไป บันทึก มันก็จะเป็นสติกเกอร์แล้วนะครับ พอบันทึกเสร็จ ก็มาจัดการทำเอฟเฟกต์นะฮะ เลือกไอ้ตรงนี้ครับ ไม่ชัด จากนั้นนะครับ เลือกเป็นRadial Blur ปรับมาตรงกลางนะครับ มันจะเหมือนรถกำลังวิ่งนะครับ มันก็จะหมุนเบลอแบบกลมๆนะครับ เราปรับ ความเร็วได้นะฮะ สมมติเอาสัก 60 66 60 60 ถูกไปนะฮะ มันก็จะบันทึกแล้วก็ next ไป แล้วก็บันทึกเป็นสติกเกอร์นะครับ บันทึกไป จากนั้นก็ออกเลยนะฮะ ก็ทำอีกข้างหนึ่งนะครับ โดยการเอารูปมาใหม่ เอารูปมาใหม่ อีกทวนนะฮะ เครื่องมือตัดรูปฟรีนะครับ แล้วก็ระบายตรงล้อ เติมยางมานิดนึงก็ได้ เน็กไป บันทึก เสร็จแล้วก็มา เอฟเฟกต์ ไม่ชัด Radial Blur ปรับเป็นตรงกลางนะครับ แล้วก็เลือกเป็น 60ถูกไป เน็กไปนะครับ แล้วก็ บันทึกส่วนตัวนะครับ บันทึกไซส์หมดนะฮะ เรียบร้อยได้ล้อแล้ว ต่อไปมาที่ตัวรถ มาที่ตัวรถก็เปิดรูปมาใหม่ เปิดรูปมานะครับ เป็นรูปนี้ จากนั้นนะฮะ ไปที่วาดทันที แล้วก็มาเลือกนะครับ เลือกเป็น ใช้ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ก็ได้ครับ ปึ๊บ สติกเกอร์ ก็จะเจออยู่ในสติกเกอร์ของฉันนะครับ ที่เราทำเมื่อกี้นะฮะ มันก็จะถูกบันทึกไว้นะครับ นี่ฮะ ถูกบันทึกไว้ ปุ๊บ เปิดมานะฮะ อันนี้ล้อหลังนะครับ ก็ขยับมา ปรับให้ตรงนะฮะ อาจจะต้องปรับไซส์นะครับ ถ้ามองไม่เห็นก็ ลดเปอร์เซ็นต์ลงนะครับ ก็เลือก เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดก็จะเลือกนะครับ ใหญ่ไปก็หด ย่อหน่อย ไม่ต้อง ได้อยู่นะฮะ ถูกไปนะครับ จากนั้นก็ยังลบนะครับ ลบมันหน่อย ลบส่วนเกินออกนะครับ ซูมแล้วก็ลบ เนี่ย มันไม่ใช่แล้วก็ลบซะ หมุนแล้ว ทีนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ เลือกมาอีกอันหนึ่ง แต่ก่อนอื่นเลือกบวก layer ว่างมาก่อนนะครับ สติ๊กเกอร์นะฮะ แล้วก็ล้อหน้า ใกล้เคียง ก็ยังลบๆฮะ เหมือนเดิม ซูมแล้วก็ลบ ก็ ค่อยๆทำนะครับ ความเนียนก็แล้วแต่เรานะฮะ นะครับ แล้วก็มาให้มัน ปรับให้มันเป็น 100% ด้วยนะครับ เกือบลืม มันก็จะดูแบบ โอ้โห วิ่งเร็ว วิ่งเร็วนะฮะ ใหญ่นิดนึงไม่เป็นไรฮะ แล้วแต่เรา แบบนี้ก็ได้ครับ ไม่ซีเรียส ครับ มันก็จะเป็นล้อมวิ่งเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ กดถูกไปเลยนะครับ มันก็จะมาเป็นรูปเดียวกันแล้ว ทีนี้ ทำอีกทีฮะ เอฟเฟกต์อีกทีนะครับ แล้วก็เลือกเป็นไม่ชัด ทีนี้เราก็จะเลือกเป็นตัวรถให้มันวิ่งเร็วทั้งหมด ก็ต้องใช้เป็น เคลื่อนไหวไม่ชัดแบบนี้ ปุ๊บ มันก็เป็นรถวิ่งเป็นเบอร์แบบข้างหน้าอย่างเงี้ยฮะ อันนี้วิ่งเร็วมาก เร็วนิดนึง เร็ว เร็วจี ก็ถูกไป นั่นแน่ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะ รถวิ่งฉิว ง่ายมากครับ ลองทำดูนะฮะ สำหรับถ้าใครเริ่มทำนะครับ สติกเกอร์ ถ้ามันยังไม่เบลอก็เอามาทำใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ทำให้มันเบลอทีละอันทีละข้างนะครับ มันก็จะไปอยู่ในสติกเกอร์ตรงนี้นะฮะ ประเด็นคือทำให้มันเป็นสติกเกอร์ก่อนนะครับ อย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือตัดมาแต่ยังไม่ใส่คำสั่งเบลอ อันนี้ก็ใส่คำสั่งเบลอแล้วนะครับ อย่าลืมตรงนี้นะครับสำคัญ เบลอที่ล้อก่อนนะฮะ แล้วก็มาเบลอตัวรถ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ฮะ ไปลองทำดูครับ สวัสดีครับ